รายการดีนุ้น Channel เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد أحق ما قاله العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة وسلاما الدائمين بدوامك، عدد معلوماتك، عدد خلقك، رضا نفسك، زينة عرشك، مداد كلماتك، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وفوق كل ذي علم عليم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا يستجاب لها، برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين.
ขอความสุขสันติพระเมตตาและความจำเริญจากแห่งองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบแด่ท่านพี่น้องมุสลิมีนพี่น้องมุสลิมาตที่เคารพรักทุกท่าน การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนปีนี้อัลฮัมดุลิลลาห์ก็ผ่านพ้นไปแล้วเก้าวัน คืนนี้ก็เป็นค่ำคืนของวันที่สิบ ก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสาม ของช่วงวันในเดือนรอมฎอน ช่วงแรก อัวลุฮูเราะห์มะตุน เริ่ม ตอนแรกของรอมฎอนนั้นเป็นเราะห์มะห์ ก็ถือได้ว่าเป็นพระเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงให้พวกเราทั้งหลายได้ถือศีลอดพร้อมกันในปีนี้ ปีนี้ถือศีลอดเข้าบวชพร้อมกัน ทั่วทั้งราชอาณาจักร ก็ถือว่าเป็นเราะห์มัตอันยิ่งใหญ่ หลังจากนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงที่สองพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ก็จะเป็น วะเอาซะตุฮูมัฆฟิเราะตุนช่วงกลางนี่ก็จะเป็นมัฆฟิเราะห์ เป็นช่วงเวลาสำหรับการมุ่งแสวงหาสิ่งที่เป็นเหตุปัจจัยในการที่จะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มัฆฟิเราะห์นี่ก็คือ การ กระทำสิ่งที่เป็นเหตุปัจจัยที่นำไปสู่การได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺ หัวข้อในค่ำคืนวันนี้ น่าจะไปเรื่อยๆเนี่ยนะเพราะเขาบอกว่า ถ้าลงเร็วก็ทอดยังไม่สุก จะให้กินซะโฮด้วยมันก็ต้องหลังเที่ยงคืน นะต้องหลังเที่ยงคืนแล้วถึงจะได้สุนัตกินโซโฮ เอาเป็นว่าเฉียดเฉียดกันแล้วกัน <coughs> เอาใกล้เคียงอะนะ เรื่องตะกับบร หัวข้อในวันนี้เรื่องตะกับบร ตะกับบรเนี่ยมันมาจากกริยานะแท้ๆสามตัวก็คือกาฟบา รอ ซึ่งแปลว่าใหญ่แปลว่าโต ทีนี้ไปเติมตาแล้วก็ไปซ้ำบา นะเขาเรียกว่า ฟาอิลาม เติมตาเข้ามาเสร็จแล้วก็ ไปซ้ำตัวอีน กลายเป็น จากเดิมกาบุระกลายเป็นตะกับบะระ ตะกับบะระในวิชาศรอฟเนี่ย ตะฟะอะละ ความหมายของมันจะหมายถึงอัตตะฎอฮุรคือตะฎอฮะระ ตะฎอฮุร ตะฎอฮุรแปลว่าอะไร แปลว่าแสดง ไม่จริงหรอก แค่แสดง จริงๆนะไม่ได้ใหญ่อะไรแต่กับบะเราะแสดงว่าใหญ่ทำให้เห็นว่าใหญ่ ก็เรียกตะกับบุร นะ ทำท่า เรียกทำท่า ไม่ใช่ของจริงหรอกได้แต่ท่าดีแต่ท่าเนี่ยคำว่าตะกับบะเราะเนี่ย ใหญ่แบบดีแต่ท่าท่ามันใหญ่ นะ ดูภายนอกดูที่แสดงนิสัยว่าใหญ่ แต่ฮะกีกัต คือภายในจริงๆไม่ได้ใหญ่ ของจริงอ่ะไม่ได้ใหญ่นี่ก็เรียกตะกับบุร อีกความหมายหนึ่งแปลว่าอิซฮาร์ อิซฮาร์แปลว่าสำแดงให้เห็นเลยไม่ใช่เสแสร้ง สำแดงให้เห็นเลยว่าใหญ่จริง อันนี้เป็นคุณลักษณะเป็นพระนามหนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นคุณลักษณะของอัลลอฮฺ ถ้าอ้างการตะกับบรนี้ไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเป็นซิฟัตมัดฮินซิฟัตุมัดฮิน นะซิฟะกะปูเจียน เป็นการสรรเสริญเยินยอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺทรงมีพระนามว่าไง อัลมุตะกับบิร อะไรอัลมุตะกับบิร ผู้ทรงตะกับบ ผู้ทรงตะกับบ แปลว่าพระผู้ทรงสำแดงความยิ่งใหญ่ เพราะอัลลอฮ์ใหญ่จริง สำหรับอัลลอฮ์นะอัลลอฮ์นะของจริงอัลลอฮ์นะใหญ่จริงพระองค์จึงสำแดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่เกรียงไกรของพระองค์ อัลลอฮุอัลกะบีรุอัลมุตะอาล อัลมุตะอาลี นะอัลลอฮ์ ยิ่งใหญ่ นะอัลญับบารผู้ทรง กำราบผู้ทรงอหังการ เวลาอ้างญับรูตคือความอหังการนี้ไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมันเป็นพระนามหนึ่งของพระองค์อัลญับบาร ใช่ไหม อันนี้เป็นการสรรเสริญเยินยอเพราะอัลลอฮ์นะอหังการได้จริงๆเพราะพระองค์ไม่แคร์บรรดาโลกทั้งหลายวัลลอฮุกอนียุนอานิลอาลามีนอัลลอฮ์ไม่แคร์อัลลอฮ์ ยังมหากยอ รวยจริงเนี่ยต้องแคร์อะไรไหม ไอ้ที่บอกว่ารวยรวยกันนี่รวยไม่จริง รวยจริงๆนะอัลลอฮ์มหากายอนะอัลลอฮ์นะมหากายอจริงๆนะ เพราะนั้นอัลลอฮ์ไม่แคร์ผู้ใดอัลลอฮ์ไม่มีความต้องการไปยังสิ่งใด อัลลอฮ์จึงอหังกาได้ ดังนั้นถ้าอ้างไปยังอัลลอฮ์นี่เป็นสิปะกปูจียันมันเป็นการสรรเสริญเยินยอแด่อัลลอฮ์แต่ถ้าเราอ้างมาถึงตัวพวกเราทั้งหลาย กลายเป็นกจี้ สิปะกจี กจียันแปลว่าคุณลักษณะอันน่ารังเกียจ ถ้าเราอ้างความยิ่งใหญ่มาให้กับตัวเราเนี่ยนะ อันนี้น่าเกลียดนะเป็นความน่าเกลียดเพราะจริงๆพวกเราเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่จริง อ่ะจริงไหมพี่น้องพูดอย่างนี้ใหญ่จริงไหมพวกเราน่ะ ใหญ่ไปกว่าเสื้อผ้าไหม ถ้าใหญ่ก็ใหญ่กว่าเสื้อผ้าก็ใส่ไม่ได้ที่ใส่เสื้อใส่ผ้าได้ ใส่หมวกใส่สารบัญได้แปลว่าเราเล็กกว่า ใหญ่กว่าเตียงไหม ก็ถ้าใหญ่กว่าก็ไม่จุที่ที่นอนล้น เลย ทีนี้เหลืออีกเบอร์ เตียงน่ะหลังหนึ่งเบอร์เลย ก็ใหญ่ไม่จริงอะที่เหลืออีก ใช่ป่ะเตียงที่เรานอนเนี่ย เหลือไว้ดิ้นอีก นะกระซับกระส่ายนอนดิ้นแสดงว่าเตียงมันใหญ่ ลง เป็นไงใหญ่ไหม มันก็ใหญ่กับเราแน่ถ้าเราไม่ใช่โต๊ะปัญญานี่นะไอ้ไอ้กูโบโต๊ะปัญญาที่นู่นน่ะ ที่ตานิงเนี่ย ไอ้นั่นมันยาว นะโต๊ะปัญญานี่มันยาวยาวก็ต้องขุดกันใหม่ขุดกันใหม่ ก็เลยไม่รู้ว่ามันกระมัดรู้ว่ามันบัดลอกันแน่มันคืออะไรกันแน่ นะ ที่แน่ๆมันก็คือว่าไอ้พวกเราทั้งหลายเนี่ยโลงใหญ่กว่าแน่นอนหลุมเนี่ยใหญ่กว่าเราแน่นอน ดังนั้น ของเราเนี่ยเขาเรียกใหญ่ไม่จริง แต่สำหรับอัลลอฮ์ อัลมุตะกับบิรุอัลลอฮ์พระผู้ทรงสำแดงความยิ่งใหญ่ อัลญับบาร อัลลอฮ์พระผู้ทรงอหังกา อัลมันนานอัลลอฮ์พระผู้ทรงโปรดปรานโดยการทวงบุญคุณ เพราะอัลลอฮ์เนี่ยมีบุญคุณกับเราจริงๆพระผู้ทรงประทานให้โปรดปรานให้แก่เราจริงๆส่วนคนอื่นเนี่ย ไม่ใช่ ยิ่งยิ่งเรานี่ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยถึงจะได้ไปลำเลิกไปทวงบุญคุณกับคนอื่นแล้ว ไอ้เราน่ะเข้าใจว่าเราน่ะไปเป็นบุญคุณกับเขาไปมีหนี้บุญคุณกับเขา ความจริงไม่ใช่ ของมันก็ไม่ใช่ของเราสักทีที่เราเอาไปให้เนี่ยมันใช่หรือเปล่า ได้แต่ใดได้แต่ใดมา ใครเป็นผู้ประทานให้ เราเป็นสเบะเท่านั้นเป็นเหตุเท่านั้น นั้นดังนั้นเมื่อเราเป็นเพียงแค่เหตุในการที่ ความโปรดปรานของอัลลอฮ์ไปถึงคนคนนั้นคนนี้เราจะไปทวงนี่ไม่ได้ แต่อัลลอฮ์น่ะทรงทวนได้ ทวงได้ เห็นไหม ยาบะนีอิสราอีลอัซกุรูนิอ์มะตีอัลลตีอันอัมตุอะลัยกุมโอ้บะนีอิสราเอล จงระลึกถึงเนียมัตของข้านี่ทวงยัง ทวงแล้วเพราะอัลลอฮ์ประทานให้ จงระลึก นึกถึงเนียมัตของข้าที่ข้าได้โปรดปรานให้แก่พวกเจ้าทั้งหลาย นะ ดังนั้น พระนามของอัลลอฮ์เป็นตัวบ่งชี้ พระองค์ทรงมีพระนามอันงดงามวะลิลลาฮิลอัสมาอุลฮุสนาและสำหรับอัลลอฮ์มีบรรดาพระนามอันไพจิตรอันสวยงามยิ่ง วัลอิสมุลิลมุซัมมานามนั้นให้แก่ผู้ที่ถูกขนานนามและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงมีพระนามอย่างไรพระองค์ก็มีหะกีกัตแห่งนามนั้นเป็นเช่นนั้น อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ จริงๆใหญ่จริงๆใหญ่เกินที่จะไปมีอะไรไปจำกัด ไปกำหนดพระองค์ได้ อัลลอฮ์สูงสุดสูงจริงๆสูงจนกระทั่งเกินกว่าสติปัญญาจะไปถึง อัลลอฮ์ทรงพระเมตตาเมตตาของพระองค์แผ่ไพศาลเมตตาจริงๆ อัสซอบูรพระองค์ทรงอึดซอบัตเป็นที่สุดไม่มีใครจะซอบัตมากไปกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซอบัตจริงๆนะ เพราะถ้าอัลลอฮ์เนี่ยไม่ทรงมีขันติธรรมอัลลอฮ์ไม่มีความซอบัตแล้วแล้วก็โอ้โหวันวันหนึ่งนี่บาลอนลงกันไม่รู้กี่ที่ใครมันทำมะเสียต่อพระองค์พระองค์เล่นงานเลยนี่ลงโทษเลยเดี๋ยวนั้นเลยเนี่ยไม่ซอบัตแล้วไม่ต้นอ่ะ โอ้โหพวกเรานี่อยู่กันไม่สุขอ่ะเดี๋ยว อสุนีบาตลงเดี๋ยวฟ้าผ่าลงตรงนั้นตรงนี้กำลังเชือดวัวกันอยู่ข้างๆโรงกำลังอัด กัญชากันอยู่ตุหันเอาเรื่องเดี๋ยวนั้นลงมาไฟก็ตูมไอ้พวกเราก็เชือดงัวกันอยู่ พี่น้องลองคิดดูที่ว่าวันวันหนึ่งวินาทีหนึ่งคนมันทำมะเสียต่ออัลลอฮ์เท่าไหร่ นั่นนะที่อัลลอฮ์ยังไม่เอาเรื่องนะเพราะอัลลอฮ์ซอบัตนะอัสซอบูร อับดุสซอบูรอัสซอบูร อัลฮาลีมอัลลอฮ์ทรงสุขุม ใช่ไหม ดังนั้น ไอ้ตะกับบรนี้มันก็คือการเสแสร้งของเราทั้งหลายที่ทำตัวว่าใหญ่ซึ่งความเป็นจริงไม่ใหญ่จริง ตะกับบรเนี่ย ถ้าอิงมายังพวกเราทั้งหลายกลายเป็นเรื่องน่ารังเกียจเป็นสิฟัตมัดมูมา เป็นลักษณะที่อะไร dicela sifat yang dicela ถูกตำหนิติเตียนศาสนาไม่ให้เอา ไม่เอามาเป็นเยี่ยงเป็นอย่าง